เอ้ยยอมรับนะว่ากรุงเทพอะเจริญจริงเจริญเรื่องวัตถุอะไรแบบเนี้ยเออคือมันเจริญจริงเว้ยเพราะผมก็คนกรุงเทพผมอยู่กรุงเทพตั้งแต่เกิดเกิดมาก็มีรถมีนู่นมีนี่เออมีแบบที่คนต่างจังหวัดไม่มีอ่ะอืมขนาดผมกลับต่างจังหวัดไปบ้านแม่ผมรู้สึกว่าโหขุดน้ำบาดาลใช้กันอยู่เลยอะไรแบบเนี้ย เออคือซึ่งกรุงเทพก็เจริญจริงแหละผมเข้าใจคนกรุงเทพดีเลยนะอืมเพราะว่าผมคนกรุงเทพไงผมก็เข้าใจอ่ะเออแต่ซึ่ง สิ่งหนึ่งนะเว้ยที่ ผมโตมาแล้วผมรู้สึกว่าความเจริญมันไม่ได้อยู่ที่วัตถุเว้ย มันอยู่ที่คน มันอยู่ที่จิตใจของคนเว้ย ผมเนี่ยพอเริ่มโตมาสักสิบสี่ สิบห้าเนี่ยผมเริ่มเกลียดสังคมกรุงเทพแล้วนะเว้ยพอเริ่มแบบมาสู่แบบสิบเจ็ด สิบแปดเริ่มทำงานเนี่ยแม่งยิ่งเริ่มโคตรเกลียดเลยสังคมกรุงเทพอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะแม่งอยู่กับการอะไรรู้ไหมหาเงินแข่งแย่งชิงดีกัน คือกูต้องอยู่เหนือกับคนนี้อยู่กับค่านิยม อยู่กับ คือกูต้องมาเออกูกูต้องมาอะไรแบบเนี้ยเอออยู่กับอะไรพวกเนี้ยอืมคือน้อยมากคนถ้าเป็นชนชั้นชั้นกลางนะถึงชั้นแบบชั้นบนเนี่ยจะอยู่แบบนี้จริงๆแต่ถ้าเป็นคนชั้นล่างลงมาอีกอ่ะก็จะแบบว่ามีพอมีแบบมนุษยสัมพันธ์ที่ดีหน่อยแต่ถ้าเป็นชนชั้นกลางขึ้นมาพวกทำงานแปดชั่วโมงออฟฟิศหาอะไรแบบเนี้ย มึงเตรียมตัวได้เลยอืมคือแบบ ผมแม่งอยู่กรุงเทพมาจนผมรู้สึกว่าโอ้โหแม่งสังคมแม่งโคตรไม่น่าอยู่เลยแม่งแม่งโอ้โหนั่งรถไฟฟ้าทีอย่างเงี้ยเห็นสายตาพวกที่เขาแบบต้องรีบไปทำงานต้องแบบฉันต้องเรียนให้สูงฉันต้องนู่นฉันต้องนี่ฉันต้องดีกว่าด้วยผู้คนนี้คนนั้นคนนู้น ผมแม่งโคตรเกลียดเลยจริงๆนะเว้ยผมเลยเอาตัวเองออกมาจากสังคมกรุงเทพเออตอนแรกก็ไม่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 มีข้อเปรียบเทียบหรอกเพราะว่ายังไม่เคยมาอยู่ต่างจังหวัดจนผมเนี่ยมาอยู่พัทยามาอยู่ต่างจังหวัดก็รู้สึกว่าเออว่ะ คนต่างจังหวัดเนี่ยแม่งมีจิตใจที่เจริญกว่าคนกรุงเทพจริงๆนะเพราะคนต่างจังหวัดเขาไม่ได้หวังว่าเขาจะต้องแบบมีรถไฟฟ้าพาดผ่านเขาเออไม่ได้หวังว่าต้องมีห้างที่ใหญ่มาตั้งอะไรแบบนี้เขาหวังแค่ว่า เออขอให้ฉันได้อยู่แบบมีกินมีใช้อยู่อย่างแบบว่าสุขสบายได้นอนห้องแอร์ได้นู่นได้นี่ สำหรับคนต่างจังหวัดอ่ะมันพอแล้วเว้ยแล้วผมเช่นกันผมก็อยู่แค่ว่าเออกูได้อยู่สุขสบายไม่ต้องไปแข่งแย่งกับใครไม่ต้องมานั่งทำงานแปดชั่วโมงไม่ต้องมานู่นนี่นั่นใช้ชีวิตอยู่เล่นกับหมากับสัตว์แค่นั้นเอง อืมแต่ซึ่งเป้าหมายของคนกรุงเทพมันต่างออกไปเว้ยมันต่างออกไปจริงๆเขาพยายามจะแบบมีฐานะขึ้นมามีเงินมี ทุกอย่างอ่ะอืมคือมันมันมันแบบ คือมันจะพูดว่าไงอ่ะเหมือนเทคโนโลยีความสะดวกสบายอ่ะมันล้ำหน้าเกินจิตใจคนไปแล้วเว้ยอืมซึ่งเขาจะไม่มีการแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้ออาทร ทุกคนจะเร่งรีบหมด อืมทุกคนแม่งจะเร่งรีบหมดในสังคมที่ผมบอกในชนชั้นกลางขึ้นไปอะไรเงี้ยน้อยมากที่จะมาเจอแบบคนดีๆน้อยแม่งจะเป็นแบบ แปดสิบในยี่สิบเลยด้วยซ้ำที่จะเจอคนดีอะไรแบบเนี้ยเออซึ่งผมแม่งเลยโคตรเกลียดเลยผมเลยมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหแม่งไปไหนแม่งก็สบายกว่ารู้สึกว่าคนผู้คนมีความแบบจริงใจและเจริญทางด้าน การพูดคุยจิตใจอะไรแบบนี้มากกว่าเออยกตัวอย่างให้เลยนะเว้ยตอนผมแบบอายุยี่สิบแล้วเนี่ยผมเริ่มสักแล้ว ผมกลับไปนั่งรถไฟฟ้าเงี้ย พวกคนที่แม่งแบบออกจากโรงเรียนมาหรือทำงานมาตอนเย็นแม่งมองเหมือนผมแม่งแบบคนไม่มีอนาคตอะ ทั้งๆที่ ผมก็มองก็คิดนะว่าเออก็ให้พวกคุณมีอนาคตที่สดใสไปแล้วกันผมจะไปอยู่ต่างจังหวัดสุขสบายดีกว่าอยู่เฉยๆนิ่งๆนั่งๆนอนๆกินอะไรแบบนี้ดีกว่าทำงานง่ายๆอะไรแบบเนี้ยเออคือผมก็ไม่ได้แบบจะไปอะไรกับพวกเขาคิดว่าเออจะเอาตัวเองออกมาดีกว่าจนผมก็ทำแบบนั้นสำเร็จอืมทุกวันนี้ผมก็ซื้อบ้านต่างจังหวัด มีที่ดินที่ต่างจังหวัดมีนู่นมีนี่เหมือนกับคนที่เขามีคนนึงเลยเว้ยก็อยู่สุขสบายเลยแหละซึ่ง พอผมมาเจอทุกวันเนี้ยนะมาเจอเลือกตั้งเสร็จแล้วผมก็ยังเห็นโพสต์ของพวกคนกรุงเทพนะผมก็ยังรู้สึกว่าพวกมึงแม่งก็ยังเป็นคนที่ไม่เจริญทางด้านจิตใจเหมือนกับร้อยปีที่แล้วยังไงอย่างนั้นเลย อืมเมื่อก่อนเนี่ยเคยดูหนังช่องเจ็ดไหมเคยดูพวกแบบละครอะไรอย่างงี้ป่ะพอเวลาแบบออกไปนอกต่างจังหวัดก็จะแบบโอ้ยคนกรุงเทพเหม็นกลิ่นสาบคนต่างจังหวัดนู่นนี่นั่น แม่งเป็นแบบนั้นเด้ทุกวันนี้พวกแม่งก็ยังเป็นกันแบบนี้เด้เด้ คือการเจริญเว้ยมันเริ่มที่ ทัศนคติของคน เริ่มที่จิตใจคนอย่าเอาความเจริญของตัวเองอะไปใส่คนอื่นบางคนเขาอาจจะไม่ได้ต้องการเออ ผมอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ต้องการนี่อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้ต้องการรถไฟฟ้าไม่ได้ต้องการว่าแบบโอ้โหกูจะต้องมีห้างที่ใหญ่ไม่ต้องการว่ากูต้องมีแฟชั่นที่แบบนำล้ำหน้ามาตั้งอยู่ตรงนี้กูแค่ต้องการอยู่สบายๆเออมีปัญหาอะไรก็แก้รีบแก้ไขกันได้อืม แล้วมันไอ้เรื่องคอร์รัปชันหรือเรื่องอะไรนะเว้ยต่อให้ มึงได้ในสิ่งที่มึงต้องการมึงก็ยังทำกันอยู่ดีเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะพวกคุณยังไม่เข้าใจสัจธรรมว่า มันไม่ได้อยู่ที่กฎหมายมันอยู่ที่ตัวคนแล้วยิ่งพวกคุณอ่ะไม่ได้มีการเสียสละไม่ได้มีการมองเห็นใจเขาใจเราไม่เอื้อเฟื้อไม่เผื่อแผ่ยังแยกยังอคติยังแบบมึงไม่ได้เลือกสีนี้มึงแม่งแก่ตายไปเดี๋ยวรอมึงแก่ตายนู่นนี่นั่นเหม็นกลิ่นพวกมึง แล้วถ้าวันหนึ่งคุณเป็นใหญ่ขึ้นมาคุณอยากจะช่วยคนพวกนี้จริงเหรอ ในเมื่อคุณไม่ได้ใจกว้างหาอะไรเลย คนที่พวกคุณด่าบางคนไม่ต้องบางคนเลยหลายคนแม่งยังใจกว้างกว่าพวกคุณอีกเออพวกคนที่เขาเลือกพรรคที่ต่างออกไปจากคุณน่ะเยอะแยะเลยนะนอกรอบตัวผมอะที่เขาอยู่ใน Facebook แบบเงียบๆคอยแอบกดไลค์ให้ไม่ต้องอะไรเลยเนี่ยคนที่แบบฟังผมเนี่ยเออมีเป็นพันคนเลยที่อยู่แบบกูไม่ไปด่ามึงก็ได้กูอยู่เงียบๆกูกดหัวใจเฉยๆอะไรแบบเนี้ยเออคือซึ่งคุณก็ต้องเคารพคนอื่นด้วยไม่ใช่จะมาบอกแต่ว่าศรัทธาตัวเองแม่งคือที่หนึ่ง แค่คนเป็นเพียงแค่เพราะคนอื่นไม่ได้แหกปากออกมาเหมือนคุณน่ะ อืม อย่าคิดว่าความลำบากของตัวเองแม่งคือที่หนึ่งอย่าคิดว่าศรัทธาของกูหรือความคิดของกูแม่งเป็นที่หนึ่ง ในขณะที่คนอื่นเขาก็มีเช่นกันแต่แค่เขาไม่ตะแบงมันออกมา แค่นั้นเองอืมเหมือนผมอะผมก็ไม่เห็นต้องตะแบงมันออกมาเลยว่าเฮ้ยกูแม่งจะเอาพรรคนี้เว้ยมึงไม่ต้องไปเลือกมึงจะนู่นมึงนี่ถ้ามึงเลือกมึงโง่มึงไม่เจริญมึงนู่นมึงนี่ไม่นั่น ไม่เห็นต้องพูดอย่างนั้นเลยผมไม่ชอบพรรคส้มผมก็แค่พูดในเรื่องที่ผมไม่ชอบเท่านั้นเองแล้วก็บอกว่าใครจะชอบอะไรก็ชอบไปเออเนี่ยมึงต้องแสดงความเจริญจากตัวมึงออกมาเว้ย อืมถามหาความเจริญหรือมึงถามหาแต่อะไรเงินทองสุขสบาย คิดดีๆอืมลองไปคิดกันสมัยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกมึงถามหาความเจริญ ของเพื่อนของโลกของประเทศนี้จริงๆหรือมึงถามหาแค่ว่ากูต้องรวยกูต้องมีกูต้อง กูต้องสุขสบายอ่ะอืมมันมีจริงเหรอวะมันมีประเทศไหนเป็นขนาดนั้นเลยวะ อืม